สวัสดีค่ะ ชาวพิจิกลัคนาพิจิก คลิปนี้เป็นความรักนะคะซึ่งเป็นแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกคุณในช่วงของเดือนตุลาคม พลังงานทั้งหมดเป็นแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอย่าลืมรับฟังเพื่อความบันเทิงเอาไว้ก่อน พิจิกนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมถึง 27 พฤศจิกายน หรือ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะช่องของเราเนี่ยดูได้ทั้งแบบสากลและแบบไทย เริ่มแรกนะคะมาพูดกันถึงไพ่พลังงานหลักของพวกคุณก่อนนะคะคือไพ่สองไม้สองไม้ในที่นี้นะคะคือการเลือกนะคะตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเลือก2ทางเลือกช้อย2ช้อยคน2คนนะคะอะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นขาวเป็นดำเป็น1เป็น2นะคะเลือกโดยการที่คุณพิจารณาไตร่ตรองหมอเชื่อนะว่าแบบคิดมาดีแล้วถี่ถ้วนแล้วรอบคอบแล้วนะคะอาจจะหาข้อมูลมาดีพร้อมด้วยนะคะเนื่องจากภาพไพ่นะคะมันคือการมองไปในเรื่องของอนาคตอันไกลโพ้นมันเป็นเรื่องของการแบบมีวิสัยทัศน์ในการตัดสินใจในการเลือกนะคะมุมตรงนี้คุณจะเห็นชัดนะคะมีทั้งลูกโลกมีทั้งรถที่จะพาคุณไปข้างนอกนะคะที่จะพาคุณไปสู่โลกกว้างมุมที่คุณนะคะกำลังดูอยู่นะคะมันคือกระจกมันคือหน้าต่างที่คุณสามารถมองออกไปข้างนอกเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนเห็นอะไรที่แบบกว้างขึ้นแต่ถ้าคุณเลือกไม้ที่อยู่ตรงนี้นะคะหมายความว่าคุณต้องเจอกับผนังหรือเพดานซึ่งมันตันทั้งหมดไม่เห็นอะไรนะคะมันเกี่ยวข้องกับการเลือกการตัดสินใจแน่นอนนะคะทีนี้การตัดสินใจนี้นะคะอาจจะต้องแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่างเช่นแลกมากับความเจ็บปวดรวดร้าวนะคะแลกกับความเสียความรู้สึกนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เลือกเองหรือผู้ที่ไม่ได้เป็นฝ่ายถูกเลือกนะคะหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นยอมได้อย่างเดียวคือยอมรับนะคะกับทางเลือกที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นผู้ที่หยิบยื่นให้หรืออีกหนึ่งนัยยะคุณจะต้องผ่านความเจ็บปวดรวดร้าวมาก่อนนะคะจะต้องเจอกับปัญหาความรักความสัมพันธ์นะที่มีปัญหาที่ซับซ้อนที่ยุ่งเหยิงเจ็บปวดแสนสาหัสนะคะตรงนี้มันบีบให้คุณจะต้องตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างเลือกบางสิ่งบางอย่างเดินไปในทางใดทางหนึ่งนะคะพูดง่ายๆนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากความรู้สึกที่มันสุดๆแล้วอะต่อมานะคะราชินีถือดาบไม่ได้หมายความว่าฝ่ายหญิงจะต้องเป็นฝ่ายเลือกนะคะราชินีถือดาบมันเป็นไพ่ซึ่งออกมาเป็นลักษณะตัวแทนเท่านั้นภาพไพ่จะแทนด้วยบุรุษก็ได้เพศที่3ก็ได้นะคะแต่ภาพไพ่2ใบนี้น่าสนใจมากคุณสังเกตไหมคล้ายๆกัน นะคะคนในภาพไพ่นะคะหมอใช้คำว่าคนในภาพไพ่ดีกว่าเนาะ สองคนนี้นะคะคนหนึ่งจับไม้เท้าคนหนึ่งจับดาบเอาไว้อย่างแน่นนะคะไม่ละไม่ปล่อยวางทั้งที่มีที่วางนะคุณ นะคะมันเป็นลักษณะการเตรียมพร้อมก็ได้เช่นกัน ใบหน้านะคะที่มองนะคะที่แหงนคือแบบเชิดออกไปเลยเชิดออกไปข้างหน้านะคะอย่างชัดเจนคือเขาไม่ได้ก้ม นะคะ เขาค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะพร้อมกับสถานการณ์ที่จะพบเจอข้างหน้า นะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ทีนี้นัยยะของไพ่มันเกี่ยวข้องกับความเด็ดเดี่ยวชัดเจนมุ่งมั่น นะคะในสิ่งที่คุณเลือกในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเลือกในสิ่งที่คุณเลือกไปแล้วแล้วคุณจะต้องผลักดันให้มันเห็นภาพหรือมันก่อกำเนิดขึ้นได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะเกี่ยวข้องกับไพ่เดท นะคะเลือกจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง นะคะเช่นนะคะเลือกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เพื่อจบเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้านะคะให้กลายเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบเราสองคน นะคะฉันเธอแค่สองคนหรือนะคะจบเรื่องราวความเจ็บปวดบางสิ่งบางอย่าง นะคะที่คุณจมปักอยู่กับมัน แล้วก็เงยหน้าขึ้นเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ให้โอกาสซึ่งกันและกันใหม่ หรือเป็นเรื่องราวของการจบกันจริงๆจังๆแล้วเดินไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้า นะคะโดยหวังว่าชีวิตข้างหน้าคุณจะสดใส เป็นการเริ่มต้นที่ดี นะคะเป็นเรื่องราวทุกๆสิ่งทุกอย่างที่หมอจะต้องอ่านเพราะว่าเราต้องเน้นว่าเราอ่านไพ่แบบภาพรวมกันอยู่ ทีนี้พิจิกลัคนาพิจิกนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับใครสักคนหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในลัคนาราศีเดียวกับคุณ นะคะพิจิกเพราะว่ามีไพ่พิจิกออกมาหนึ่งใบ นะคะแล้วก็มีความเป็นธาตุน้ำค่อนข้างสูงด้วยนะคะ จะเป็นกรกฎพิจิกมีนนะคะเกี่ยวได้นะเอาล่ะทีนี้มาดูกันนิดนึงนะคะว่า ชื่อเล่น ชื่อจริงของคนคนนี้นะคะมีเกณฑ์ว่า จะมีอักษรย่อตัวใดบ้างนะคะหรือถ้าผู้คุณเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3อาจจะมีตัวอักษรย่อของบุคคลที่3โผล่เข้ามานะคะโอเคมาดูกันซิ5ใบ ตัว K ตัว P ตัว C ตัว S สุดท้ายเป็นตัว H นะคะโอเค ทีนี้ มาดูกัน นะคะว่าความรู้สึกของคนรักชาวพิจิกรู้สึกยังไง ในช่วงของตุลาคม จริงๆพลังงานสองฟากนี้นะคะ สลับตำแหน่งกันได้ เริ่มต้นใบแรกด้วยไพ่ Magician นะคะคนรักของชาวพิจิกเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีพลังงานค่อนข้างเหลือเฟือ นะคะเป็นคนที่เก่งอะนะคะเรียนรู้อะไรเร็ว เพราะฉะนั้นการเลือกอะไรนี่ก็ตามนะคะ ถ้าฝั่งนี้เป็นฝ่ายเลือก เป็นฝ่ายที่แบบ นะคะมุ่งมั่นตั้งใจในการเลือก นั่นหมายความว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขากำลังจะเรียนรู้ในการเผชิญหน้าในการเริ่มต้นใหม่ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำได้ดี หรืออย่างน้อยๆก็ดีกว่าณจุดปัจจุบัน นะคะจมปักอยู่กับความผิดหวังเจ็บปวดรวดร้าวจมปักอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะถึงเวลาแล้วจะต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้ หรือนะคะปฏิบัติตัวทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ ปรับมุมมองความคิดทั้งหมดใหม่ นะคะใช้พลังงานของตัวเองที่มีทั้งหมด ใช้ความสามารถของตัวเองที่มีทั้งหมด ในการผลักดันให้ตัวเองเดินหน้า นะคะไม่ว่ากับความสัมพันธ์นี้หรือ ด้วยตัวของคุณเอง ต่อมา ไพ่สี่ไม้โอเคอะนะคะ 80% น่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการจบหรือเลิกรากันจริงๆจังๆนะคะมีโอกาสที่จะวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่ยังไงก็ตามนะคะภาพไพ่ค่อนข้างชัดละนะว่าคนรักของชาวพิจิกถ้าคุณเลือกคุณจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งคุณน่าจะเลือก นะคะการเป็นครอบครัวรักษาสถาบันครอบครัวอยู่ นะคะค่อนข้างชัดเจน แต่ทีนี้ถ้าคุณกำลังผ่านเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้าผ่านเรื่องราวเจ็บปวดรวดร้าวมาก่อนนะคะมุมมองของภาพไพ่เนี่ยนะคะมันไม่ได้คล้ายกับไพ่สำรับปกติทั่วไป สำรับนี้นะคะมันจะพูดถึงการเปลี่ยนมุมมองก็ได้อย่างที่พูดไป คุณเลือกคุณเปลี่ยนนะคะจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่าง นะคะจบความเจ็บปวดรวดร้าวแล้วเริ่มกันด้วยสถานะของการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้เพื่อนร่วมชีวิต นะคะเพื่อนคู่คิด นะคะอยู่ร่วมกัน นะคะบางทีเนี่ย คาดหวังอะไรมากเกินไปมันอาจจะไม่โอเคนะคะลองมองกลับ นะคะลองเปลี่ยน วิธีการใช้ นะคะการใช้ชีวิตมุมมอง อยู่กันแบบเพื่อน หวงกันให้น้อยลงหึงกันให้น้อยลงคุณจะได้พบเจอความสุขที่มากขึ้นก็ได้ นัยยะของไพ่เป็นอย่างนี้ได้ทีนี้ราชินีถือถ้วยนะคะคือคนที่ละเอียดละออเป็นคนที่ เซนซิทีฟสูงนะคะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจและเห็นใจผู้อื่น นะคะคนรักของชาวพิจิกคุณอาจจะเลือกด้วยวิธีนี้นะคะเลือก ทำความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเอาใจไปใส่ผู้อื่นมากขึ้นนะคะเอาใจคนอื่นมาใส่เรามากขึ้นนะคะทั้งคู่แหละ นะคะเป็นลักษณะการแชร์เนี่ย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ใช่คนลักษณะแบบนี้ นะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นราชินีถือดาบก็ได้ นะคะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเป็นคนพูดตรง จากนี้ไปคุณจะต้องรู้จักเอาอกเอาใจกันและกันมากขึ้น นะคะแชร์ความรู้สึก ของกันและกันมากขึ้น นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้การเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์มันไปรอดน่ะ เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะ ทีนี้พิจิกและลัคนาพิจิกคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนตุลาคม ใบแรกเป็น1ไม้ นะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่มันน่าสนใจจาก2ไม้เป็น1ไม้ นะคะ2ไม้เป็น1ไม้ ฝั่งหนึ่งเนี่ยความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างไปข้างหน้า นะคะไปในทิศทางบวกแต่ชาวพิจิกเองคุณต่างหากนะคะที่ความรู้สึกหรือ มุมมองคุณอาจจะสวนทางกับคนรักของคุณ ในช่วงของตุลาคม 1หมอไม่แน่ใจว่าคุณไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือเปล่าหรือทางเลือกครั้งนี้หรือเปล่า นะคะแต่คุณก็ยังพยายามบอกตัวเองว่าอ่ะ อีกสักตั้งหนึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่พยายามจะไปกันอีกสักตั้งหนึ่ง เพราะว่านะคะ1คุณอาจจะพยายามรักษาสถาบันครอบครัว รักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ พยายามนะคะที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับพ่อในฐานะพ่อในฐานะแม่ นะคะคือใช้ลูกๆนะคะเป็นตัวตั้งในความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมองว่าจะต้องดูกันอีกยาวดูกันอีกไกล นะคะ เหมือนคนที่รู้อยู่แล้วแหละนะคะว่าจะมาในทิศทางนี้จะถูกเลือกด้วยวิธีนี้ นะคะความสัมพันธ์น่าจะต้องเดินไปวิธีนี้คุณรู้ตั้งแต่แรก นะคะ ต่อมาเป็นไพ่เด็กถือ ถ้วยเห็นไหมไพ่ชัด นะคะฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะคนรักของชาวพิจิกเนี่ยเป็นฝ่ายที่กระทำ หรือมุ่งมั่นหรือตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยว เห็นไหมไพ่เขาก็ได้เป็นราชินีถือถ้วยแต่คุณน่ะพิจิกคุณได้แค่เด็กถือถ้วยพลังงานคุณค่อนข้างน้อย น้อยของเขามากความรู้สึกอะไรใดๆก็ตามในช่วงของตุลาคม รู้สึกนะคะเหนื่อยๆรู้สึกเฉยๆในความสัมพันธ์ นะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้จริงเหรอการเปลี่ยนแปลง นะคะไม่ได้เห็นด้วยแต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ขัด แบบ 100% เต็ม นะคะตามน้ำอยู่เนี่ยจริงๆคุณก็ตามน้ำนะแล้วรอดู นะคะว่าสิ่งที่เลือกปฏิบัตินี้มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเห็นภาพแบบชัดเจนหรือไม่มีผลต่อคุณยังไงมีผลต่อความสัมพันธ์ยังไง สุดท้ายนะคะไพ่แฮงแมนเห็นไหม นะคะ คุณอาจจะไม่ได้เห็นด้วยแบบ 100% เต็ม แต่คุณก็เปิดใจกว้าง กับมุมมองกับความคิดกับทางเลือกที่คนรักของคุณน่าจะเป็นฝ่ายมอบให้ นะคะ พยายามบอกตัวเองอ่ะมันต้องดีมันอาจจะดีมันอาจจะดีกับคุณในระยะยาวก็ได้ มันคล้ายๆกับการหลอกตัวเองเหมือนกันนะสำหรับตัวหมอนะคะเพราะว่าภาพไพ่แฮงแมนคุณสังเกตให้ดีว่าคนคนนี้นะคะเขากำลังนะคะห้อยตัวอยู่บนผิวน้ำแน่นอนการอยู่ผิวน้ำนะคะมันจะทำให้เห็นเงาตัวเองแบบลางๆแล้วก็เห็นเงาตัวเองในรูปแบบที่ผิดเพี้ยนไป แต่ทีนี้เธอนะคะเอามือสัมผัสที่ผิวน้ำอีกต่างหาก นะคะอาจจะแกว่งให้น้ำนะคะมันเป็นคลื่นเพราะฉะนั้นเงาอาจจะหายไปหรือเงาอาจจะแปลกแตกต่างไปยิ่งกว่าเดิมซะด้วย เพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นการก้าวข้ามความรู้สึกนึกคิดหรือสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างค่อนข้างมาก แต่ที่ไปได้ก็เพราะอย่างน้อยยังมีความมั่นใจในกันและกัน นะคะยังมีความรู้สึกดีๆที่อยู่ในส่วนลึกของพวกคุณอย่างแน่นอน ทีนี้มาเจาะลึกกันในกรณีของคนที่มีเรื่องราวบุคคลที่3เน้นย้ำนะคะสำหรับคนที่มีเรื่องราวของบุคคลที่3เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีคุณข้ามไปได้เลยนะ เอาละพิจิกขาหมอมองว่านะคะ คุณเองต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ในสถานะไหนตำแหน่งไหนนะคะเพราะฉะนั้นคุณจัดวางพลังงานของคุณและจัดวางพลังงานที่เหลือด้วยตัวของคุณเองได้เลยนะคะใครคือคนกลางใครคือมือหนึ่งใครคือมือที่3ในความสัมพันธ์นี้ เริ่มต้นนะคะหมอจะอ่านคนกลางก่อนเสมอ คนกลางความรู้สึกที่คุณมีให้กับมือที่1นะคะ เป็นไพ่8ดาบ คลิปนี้ขออนุญาตเปิดครบเลยแล้วกัน10ถ้วย อ่ะ10ไม้อีกต่างหาก ขออภัยนะคะถ้ามีเสียงไอเล่นลอดมาอยู่บ้าง นะคะจริงๆดีขึ้นเยอะแล้วแหละ โอเคอ่ะ มา10 10เลยนะ10ทีนี้เนี่ยพลังงานมันเป็นอย่างนี้นะคะคนกลางที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้หมอมองว่าตัวคุณเองนะคะถ้าเพิ่งผ่านเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้า นะคะตัวคุณน่าจะเลือกมือหนึ่งในความสัมพันธ์นี้แหละ นะคะเลือกที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ทีหนึ่งนะเลือกในเรื่องของการเป็นครอบครัว ซึ่งคุณมองว่านะคะคุณทำมันพังคุณทำคนรักของคุณเจ็บช้ำน้ำใจหนักมากคุณรู้ นะคะเพราะฉะนั้นการแก้ไขครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆรวมถึงนะคะมือที่หนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เปิดใจง่ายๆ คุณรู้จักกันดี นะคะแต่คุณจะใช้มุมมองของอะไรนะคะ สถานการณ์การเป็นครอบครัว นะคะอาจจะบางคนอาจจะใช้ลูกๆเป็นตัวช่วยเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวช่วย นะคะหรือถ้าพวกคุณมีสัตว์เลี้ยงภายในบ้านคุณอาจจะใช้สัตว์เลี้ยงนะคะคุณน้องหมาคุณน้องแมวของคุณเป็นตัวเชื่อม นะคะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดูดีเหมือนเดิม หนักเหนื่อยน่ะคุณรู้ นะคะคุณรู้ แต่คุณก็ยังจะพยายาม แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นความรู้สึกสงสัยด้วยนะคะว่าคนรักของคุณหรือมือหนึ่งของคุณเนี่ย นะคะจะผ่านสถานการณ์ทั้งหมดนี้ไปได้ไหม จะก้าวข้ามความรู้สึก ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเรื่องราวของความผิดเรื่องราวของความหลังเก่าๆที่มันไม่น่าจดจำ เขาจะก้าวข้ามได้ไหม นะคะคุณอาจจะรับรู้พลังงานบางอย่างได้ว่ามือที่หนึ่ง นะคะดูแล้ว เหมือนจะไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ยังยึดติด นะคะยังปิดกั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามจริงๆนะ คะหมอจะบอกเสมอว่า อะไรใดๆก็ตามจงใช้ในเรื่องของระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าแล้วมือที่หนึ่งรู้สึกยังไงกับคนกลาง นะคะ Magician The Star 8เหรียญโอเคอ่ะไพ่ค่อนข้างชัดเจน นะคะ สลับตำแหน่งกันได้นะด้านบนน่ะอย่างที่บอก ทีนี้ถ้าอ่านอย่างนี้ถ้าเจออย่างนี้ต้องพูดก่อนนะคะว่าคนกลางตัวคุณเนี่ย มีเกณฑ์ นะคะคนกลางคุณมีเกณฑ์นะคะว่างานนี้คุณอาจจะถูกควบคุม หรือคุณต้องยอมนะคะให้มือหนึ่งควบคุมตัวคุณ เช็ค เพื่อความไว้ใจเพื่อสร้างความไว้ใจ นะคะว่าคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์จริงไหมคุณติดต่อกับมือที่3อยู่ไหมคุณเลิกกับมือที่3จริงหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ค่อนข้างชัดจริงๆเลยนะคะว่ามือหนึ่ง นะคะคุณกำลังกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาเรียนรู้ใหม่อย่างค่อยเป็นค่อยไปและใช้เวลา อย่างน้อยๆนะคะอย่างที่บอก นะคะ พร้อมที่จะเริ่มแต่อาจจะกล้าๆกลัวๆกับความสัมพันธ์อยู่ ยังไม่มีความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจกันสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็จะพยายามบอกตัวเองว่ามือหนึ่ง ตัวฉันเองอ่ะจะสร้างมันขึ้นมาให้ได้ แต่สร้างด้วยตัวของคุณเองไม่ได้นะคะ คุณจะต้องเห็นภาพชัดเจนจากคนรักของคุณก่อนด้วยเสมอ <coughs> มันจะเป็นพลังงานแบบนั้น นะคะถ้าเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าคนกลาง กลับเข้ามาในความสัมพันธ์จริง ฝั่งนี้เลือกที่จะอยู่ นะเลือกที่จะไป เลือกที่จะสร้างความมั่นใจกลับมาอีกรอบหนึ่ง เอาละทีนี้มาดูกันนะคะ ว่าแล้ว คนกลางรู้สึกยังไงกับบุคคลที่3 The Sun 5 เหรียญ สุดท้ายเป็นอัศวินถือไม้ โอเค เรื่องราวนะคะของคนกลางกับบุคคลที่3มันเป็นเรื่องราวของผลประโยชน์ล้วนๆหรือเปล่า เรื่องราวของการเงินล้วนๆหรือเปล่า นะคะความสัมพันธ์นี้อยู่รอดปลอดภัย นะคะที่ผ่านมาได้ที่มีการสานต่อที่มีการเริ่มต้นตั้งแต่แรกมันก็มาจากเรื่องของการเงินมันมาจากเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆนะคะคนกลางคุณรู้ดี นะรู้ดีแต่หมอเชื่อว่าคุณสามารถ support เขาได้ คุณมี power นะคะคุณมีอำนาจคุณมีพละกำลังคุณมีการเงินที่ดี ที่สามารถ support เขาได้ นะคะและการ support นี้มันก็ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณนะคะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ นะคะคุณมองอาจจะมองแค่มุมมองพื้นฐานแค่นี้เท่านั้นเอง นะไม่ได้คิดอะไรมาก นะคะแต่วันหนึ่งเรื่องราวทั้งหมดกลับกลายเป็นว่ามีปัญหา นะคะตีกลับกับคุณมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณมีผลกระทบต่อเรื่องราวของความรู้สึก ไพ่ค่อนข้างชัดระวังให้ดีนะคะว่าถ้าใครที่ยังจับโป๊แตกไม่ได้จับโป๊แตกได้ใครที่จับโป๊แตกได้มานานแล้วนะคะมันจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างผุดขึ้นมา เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายก่ายกอง อย่างที่บอกนะคะเรื่องนี้อาจจะมีการพูดถึงจำนวนเงินของการช่วยเหลือหรือการเปย์กันไปด้วยซ้ำ นะคะ จบบางคนอาจจะจบกันก็จริงนะในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกาย นะคะแต่เรื่องของการช่วยเหลืออาจจะยังไม่จบอาจจะมีการ เหมือนกับเป็นยังเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กันและกันอยู่เนี่ย นะคะตัวคุณยังรู้สึกคุณอยากช่วยเหลือ นะคะหรือแม้กระทั่งถ้าจะเลิกกันไปจริงๆก็จะมีการเอ่ยขึ้นมาว่าถ้าเดือดร้อนอะไรเมื่อไหร่ให้กลับมาเข้ามาในความสัมพันธ์ ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยจริงๆคุณเหนื่อยนะคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ของบุคคลที่3มากๆนะคะจริงๆพวกคุณอาจจะไม่ได้เข้ากันได้ ฝั่งนั้นนะคะซึ่งเป็นบุคคลที่3อาจจะมีลักษณะเป็นเด็กหรือเด็กกว่าคุณมากๆนะคะคุณจะต้องพยายามนะคะปรับเปลี่ยนตัวเอง นะคะทำตัวให้วัยรุ่นนะคะ พยายามตามเกมเขาให้ทันวัยรุ่นสมัยนี้ทำอะไรยังไง เด็กๆสมัยนี้ทำตัวยังไงสนใจอะไรสื่อโซเชียลมีเดียอะไรไปไหนเที่ยวไหน คุยกับใคร นะคะคุณต้องตามเขาให้ทันจริงๆมันก็จะเป็นความรู้สึกค่อนข้างเหนื่อย นะคะแต่หมอก็มองว่าคุณก็พร้อมคุณสู้ใจคุณสู้ มือที่3รู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้กับคนกลางนี้นะคะ ใบแรกได้เป็น The Hierophant The Emperor 5 ดาบ โอเค บุคคลซึ่งเป็นบุคคลที่3ในความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆเขารู้ทุกสิ่งอย่างไพ่ค่อนข้างชัดนะคะ ได้55ทั้งคู่เลยคุณนะคะ คุณรู้ทุกสิ่งอย่างนะคะ ว่าความสัมพันธ์มันไม่ดี การแทรกนะคะ หรือการไปแย่งของคนอื่นอ่ะมันไม่ดีนะคะ รู้ทุกสิ่งอย่าง แต่ตัวคุณอาจจะมีปัจจัยภายนอก ซึ่งมันจำเป็นอะเช่นนะคะ มีปัญหาเรื่องราวของการเงิน มีปัญหาในเรื่องราวของนะผู้คนซึ่งจะต้องพึ่งพาคนกลางให้ช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยไกล่เกลี่ยช่วยในการชำระนะคะ ช่วยผ่อนจ่ายหรืออะไรก็ตามนะคะ เคลียร์ภาระหนี้สินหรือช่วยหนุนตัวคุณให้นะคะ สุขสบายขึ้น ตัวคุณได้ไพ่ The Emperor ก็จริง Hierophant ก็จริงนะคะ แต่ไพ่อะมันเป็นลักษณะของการที่คุณยอมที่จะอยู่ในสถานะมือที่3บ้านที่เป็นบ้านลับอะแบบเงียบๆ ไม่กระโตกกระตาก ไม่เปิดเผย ไม่โวยวาย เหมือนลักษณะคนที่รู้สำนึกผิดอะค่ะ ว่าคุณอะรู้นะว่าคุณผิด คุณทำผิด แล้วคุณก็ไม่อยากทำผิดมากกว่านี้นะคะ ด้วยการแย่ง แก่งแย่ง หรือช่วงชิง คนกลางให้มาอยู่กับคุณแบบจริงจัง หลายๆคนอาจจะทำกับสิ่งที่ขัดกัน กับสถานะของตัวเองนะตอนนี้ด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่น คุณเองอาจจะเปลี่ยนใจนะคะ บอกให้คนกลางกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ ย้ำกับคนกลางนะคะว่าคนกลางคุณต้องเลือกใคร ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรให้ดี หันกลับไปดูแลคนที่บ้านหรือมือที่หนึ่งให้ดีที่สุด มันเป็นเรื่องราวของการกระทำกับความคิดกับคำพูดที่เขาต้องขัดกัน สุดท้ายหนึ่งใบให้กับแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิก ลัคนาพิจิกกับคนรักของคุณ คลิปรายวันอะหมอจะเปิดทั้งสองคู่นะคะ แต่คลิปนี้หมอขออนุญาตเปิดแค่ใบเดียว ใครที่เคยติดตามคลิปรายวันของหมอนะคะ จะพอทราบว่าหมอจะอ่านละเอียดละออกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นการทำคลิปเพิ่มเติมเป็นการทำให้คุณเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันจำเป็นนะต่อความสัมพันธ์หนึ่งใบแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เป็นไพ่10ดาบ พิจิก ลัคนาพิจิกกับคนรักของคุณนะคะ หมอมองว่ายังจมอยู่กับสถานะแบบนี้อยู่เลย เจ็บปวดรวดร้าวนะคะ เจ็บปวดรวดร้าว ความสัมพันธ์ยังไม่ดี สภาพจิตใจยังไม่ได้ดี การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่คุณกำลังเลือกหรือปฏิบัติกันอยู่นั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีในระยะสั้นก็ได้ หมอย้ำนะคะว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลดีในระยะสั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ให้ดูกันยาวๆนะคะ ให้ดูกันยาวๆ แล้วก็หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เอาใจช่วยนะคะว่าถัดจากนี้ไปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะขอให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ